ครับ สวัสดีครับ เจอกับผมมะเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับ รถกระบะเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นตัว ISUZU D-MAX นะครับ 4 ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ HI-LENDER นะฮะ ปี 2018 นะฮะ ราคานะฮะเปิดขายอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ใหม่วิ่งแสนต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะ มีออปชั่นฟังก์ชันพิเศษยังไงนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเจ้าตัว ISUZU D-MAX คันนี้นะฮะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ นี่นะฮะ โคมไฟด้านในดูสปอร์ต สีดำอย่างนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม มีโลโก้ ISUZU อยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะฮะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ มี Carryboy ด้วยนะฮะ ตัวเครื่อง 1.9Z นะครับ ตัว ยางนะฮะ ก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ นี่นะครับ เป็นยางสัปดาห์ที่ 33 นะครับ ปี 2019 นะฮะ นี่นะครับ ขนาดของยางก็ อยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ เป็นแม็กหนา 18 นิ้วนะฮะ เป็นแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ มีดิสเบรกนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะฮะ ดูนะฮะ ไม่มีรอยสนิมรอย โคลนต่างๆนะครับ นี่ก็จะได้เป็น นะครับบันไดนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดกับหูช้างนะครับ สีดำด้านนะฮะ ด้านเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะ เสา A เสา B เป็นสีดำด้านนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็จะมีแครี่บอยมาให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม นี่นะฮะในส่วนของ คัสซีนะฮะนี่นะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะฮะรถคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำพลิกคว่ำ แน่นอนฮะ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกนะครับก็จะเป็น LED นะฮะในส่วนของไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ ตัดกับสีดำด้านนะครับ มีโลโก้เพจนะครับ ISUZU D-MAX นะครับ ด้านเปิดด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวโลโก้ฝั่งขวามือก็จะเป็น ZDDI นะครับผม จะมีในส่วนของ Carry Boy มาให้ด้วยนะฮะ ติดแม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระบะนะครับ รอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะครับน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับผม นี่นะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่นะครับเบอร์ 084-384-8404 นะครับสีผิวด้านนอกนะครับไม่มีเก็บสีมานะครับ นี่นะครับ สีเดิมๆนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับมีระบบกันขโมยนะครับ System Security System นะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะครับที่ล็อกกระจกนะครับด้านเปิดด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับก็จะเป็นพลาสติกหล่อ ขึ้นมานะครับ ก็ตรงที่พักแขนนะครับก็จะหุ้มด้วยกับหนังสีดำเดินได้กับด้านสีขาวนะครับสามารถวางขวดน้ำนะครับประมาณ500มิลลิลิตรนะครับได้นะครับมีลำโพงมาให้นะครับในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะ หนาเบาะผ้านะฮะนี่นะฮะ เบาะผ้าสภาพของเบาะนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเดิมแท้โรงงานนะฮะ รถคันนี้นะฮะไมล์วิ่งเพียง 144,000 โลนะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับก็จะเป็นวิทยุแท้โรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ FM AM USB AUX นะฮะ CD ด้วยนะฮะ ในส่วนของ แอร์จะเป็น แอร์แมนนวลนะครับปรับได้ถึง4ระดับนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ ก็ช่องเก็บสัมภาระนะครับบอกได้เลยนะฮะรุ่นนี้นะครับมีเยอะมากเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก็บความเย็นนะฮะ ก็ลิ้นชักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำนะครับอันนี้สามารถวางขวดน้ำนะฮะได้ ขวดขนาด500มิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะฮะ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ สภาพเบาะนะครับเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะด้านหลังนะครับ นี่นะครับรถสวยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะฮะ นี่นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นะฮะ นี่นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้ามากับบริษัทของเรานะฮะ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพลาสติกนะครับตัวด้านบนนี้ไม่แกะมาเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ รีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับ นะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 084 นะครับ 384 8404 นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ คลิปรีวิวกับเจ้าตัว ISUZU D-MAX 1.9Z นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัว HI-LENDER สีขาวมุกนะฮะปี 2018 นะฮะราคานะฮะอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ